ดอกแรกแหกหมาน ปานนี้ยังอันอยู่ แมงกินมันนี่บ่ คนจังบ่เอา ไหม้ทางหัว
เออ นี่แม่นบ่เนี่ย ไผคนหนึ่ง
มันบ่เห็น เห็ดไข่ดอกงามๆ พี่น้อง กำลังตุ่มๆ ครับผม งามแท้ ใช่หรอ
โอ้ย นี่เนาะ
นี่ในป่าบ่เห็นนี่ ออกโดนแล้วจนบานพะเวอ
ก็บ่บานก็บ่เก็บ แล้วก็บ่เข้า
คนบ่เห็นเลยเนาะ
โอ้ย เฒ่าแล้วอยู่นะ
บ่เอาก็บ่ได้แล้ว
บ่สิเอาอันนี้
บ่ทันเฒ่าปานใด ยังอันนี้อยู่ ยังแน่นๆ <laughs> อุ้ย ตะขาบตัวเบ้อเร่อเท่อ <laughs> มันมากินเห็ดนี่วะ มันดอกเห็ดเอ้ย ดอกเห็ดกับดอกท้อหยัง มีลูกว่าจังโตใหญ่แท้ ไปดีกว่า เสียวขา
เอ้ย มาคนหยัง มาคนไม้ต้นนี้
อืม ดอกน้อยๆ
น้อยอยู่ น้ำเนาะ
ตารางยาก
ยังจะเลี้ยงอยู่
อืม
ยังโหดียัง ได้ดีเรื่อยเรื่อยเลย เออเขา
หนาอยู่ดอกอ้วนดีอยู่
เขาตั้งที่ดูว่าจิ้มเลย
เออที่ต้องพูด พุ่นยังบ่ต้อง เอาเบิด
หอมแค่ก็ไปถึง
เผาแล้ว
นี่จะเก็บเอาไว้ นี่เว้ย แล้วดอกก็เขียวดอกแข็ง มันบ่ถือฝนเนี่ยมันก็เป็นเพื่อนกัน
อืม อืมใส่ได้อยู่
จะได้ไม่เขียว
อืม ขาอ้วนดีเลย ในสักสิบดอกก็พอแกงได้ มีแต่ดอกบาน
ที่บอกว่าเนี่ยเป็นเห็นนะ
บานก็ดีคือกันน่ะ
จะไม่หลาย
จังได้แกงไว้ เออ
กระเบิกก็ นี่ระหว่างเขาโคน ที่ว่ามันมันหลาย มันจะเกิด ดอกมันแข็งนะ
อืม
ไม่ได้ถือฝน
พอดีแกงอะนะ
อืมไม่ดีมากค่ะ
อย่างนี้เออ
อย่างงามเลย
จังซี่ก็ บานอยู่แต่ว่ามันก็พอดี
บุญเดือด
อืม
ดอกหนึงบ่
มันคือตูม โอ้คือบานเบิด ไข่ก็บ่มี ขายาวอดลาดดี นี่ตูมย่างน้อย
ไม่เห็น
อยู่ทางข่อยเด้
เออเขาไปนั่งวางท้องไหนท้องไหนก็เสร็จ
น้อยปานใดก็บ่รอด
ไม่ไหวปลา เออเอาไปก็ได้ถ้าว่าไม่ห้องใหญ่หน่อยเท่าไหร่
เดี๋ยวมาขุดมันหรือขุดนี่ขุดมันแต่ไม่เสียมัน
ขาเกี่ยงบ้า ไม่คือเห็นรู้สึกมั้ย
หน้าแดจนว่าเฒ่าละ คนบ่มาเห็น เฮ็ดหยังเห็นแต่ขา ขาว แม่นแม่นละ
เมียนเมียน เมียนเมียนเมียน
อืม
ไปหน่อย
มันบานเบิดอะ มันออกห่างกันแท้
อืม
พ่อนะเดี๋ยวเดี๋ยวอีก อยากเนี้ย
พี่เต็มพื้นอยู่พี่
นั่นน่ะพูด
แม่แดง
นี่ได้อยู่นั่นจะเหยียบไว้โอ้ยเจอน้ำเลย
เออนั่นแหละ
โอ้ย
<laughs>
ดูในห้องเอาไปหมด นางนางสาม
นี่พี่ก็มี
อืมเหรอฮะ
พ่อก็พ่อดอกน้อยเอาเนาะ
ยังไงที่ฟ้าเห็นพวกเขา
ดอกใหญ่ๆแค่นี้
ที่หลอกว่าเวอร์ติดกระดก ตายเนี่ย มันบ่ค่อยออกเนาะปลาเนี่ย
เหลือหมกอยู่ดอกมันหมู่ใหญ่
มันก็พอได้นี่ เคยพอว่ะ เจ๊ถูกแกมาบ่เคยพอได้แถม พอแล้วบ่
อืม
พอจะเห็นสีเหลืองสีส้มมันปูน เห็นหมอนี่บ่พอจ้าเสีย
อืมกำลังดันขึ้นมา
เออมันก็เกิดมา โอ๊ยคนเคลียร์ใหม่ๆก็หนีไปน้ำมัน
อยู่บ่ คอยพินิจพิจารณาอยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวสิได้
ไปโยมมาไม่พอโยมไปเลยไหม
หมุนเลย
จะบอกได้ว่าจะไปเด็ดขา แล้ว
บ่
ไปเช้าอยู่บ้าน
เคลียร์ขี้ดินอยู่ขามันเดี๋ยวมันก็เป็นมุมเป็นจุ่มอยู่บัดนี้
มันจุ่มสั้นเราเลยเนาะ ไปโยมมันก็มองให้เอาได้ใช่ไหม ที่น้ำปุยมันปูน
ปวกน้อย น้อยก็น้อยโพด
บวกยัง
ปวกใหญ่ก็บ่พอ
มันโอ้มันสิพ่อแม่จังไง
ปวกก็บ่พอเฮ็ดปวกน้อย
ว้ายหนูมากัดกัน
อยู่นิ่งบ่ได้นิ่งถูกกัดทันที
สาวได้สาวเอาอืมก็ยก็ยอม
ปลาเนี่ย มาลองกินที่ของก็ได้ รุ่นมุกก็เลยจ้ำมันเหลือหน่อยปะ
อืม
งามคุย
อืม
คือเสียบสายเลยตรงนี้โขน
สดเอาโลด
ใส่ใส่ใบผักมันได้หลาย
นี่มองนึง ดอกอ่อนๆพ้นนี่ ได้เกิด ต้นเลือกเนาะ
อืมก็มองตัวเหยียดแก่แรกเลย
<laughs>
มองอีก
ดอกไม่ข้างนอก
หายาวดีจังเนาะ
หน่อยโพด
ขาเนี่ยยาว
เออ ดอกขาวเนี่ย สีเสียมันออกมาฮอดสิ
ออกอีก
มันมาใหม่
เว้ย เออพอที่ผัวหน่อยพอที่ผัวเมียเนี่ย
โอ้ยเครื่องตา เป็นเห็ดปวกใหญ่ติได้สองหาบ
บ่รับงานปลูกผักแล้วมันเก็บเห็ด
นั่นเด้อพอแล้ว เคย เฮ็ดผู้ใด ดอกยางงามเลย อืมอืมให้แดงดอกนะ แดงน้อย น้อยเขา มันน้อยปานใด อืมใส่ อือ ผำมันยังไง ผำพญานาค
แง่มันโพสนั่นแหละ
ดอกบานมันจาดมีแล้ว ดอกเดียว พอดีเลย ใส่ดอกบานเพเวอร์ปวกเนื้อกิน จิ้งหรีดก็กิน
ของแท้แถม หยัง
โอ้ นั่งแอตัว สีม่วงปานดอกไม้เอารถ เหยียบไปเป็นเหยียบเหยียบเลยอือดอกหักครึ่งหนึง
เก็บย้ำเลย
อืมไข่น้อยก็มีไข่น้อยสองอันโอ้ดอกนี้อ้วนดีขนาด
เดี๋ยวนี้ก็แบบตักดู
พอให้เขาเสียมถิ่มติแม่นอยู่บานเพอเวอร์เด้
เวอร์ได้เด้กลางเด้อ
อืมตัดขาพอดีเลยเนาะบาน
ก็โดนนั่นนะ